สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับมื้อนี้เซลกามาตีเทิร์นรถ L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับแต่ว่า L เสียแล้วเหลือแต่ สี่ห้าศูนย์แปด <laughs> นะครับอยู่บันตาด ครับบันตาดตำบลห้วยอำเภอปทุมราชวงศาครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มาทานมื้อนี้บ่ได้พาก็ได้มื้อนี้ด้นสดเลย <laughs> พี่เป็นเอาแต่โตรถ กับใบมีดนะครับอุปกรณ์สองชิ้นตีเทิร์นเอา L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นคือกัน รถกับใบมีดนั่นแหละนะครับอุปกรณ์ชิ้นเดียวไหมว่าผิด <laughs> เพิ่นจะเทิร์นเอาขั้นใหม่นะครับขั้นนี้เพิ่น มัน เฒ่าแล้วแล้ววะแห้งมันเริ่มถดถอยไปแล้วนะครับโอ้ลมแห้งขนาด มากับหัวหน้าสุดรอมานี่ใส่แว่นตาแบบรอเลย <laughs> หาตัวใหญ่นะครับเราคิ้วยาวเด้ คิ้วทองอย่างเดียวเรา นี่นะครับมื้อนี้เสี่ยวอุ่มบ่ได้มานำเสี่ยวอุ่มไปหาลูกค้าครับก็เลยมา กับหัวหน้าเพิ่นสองคนนะครับ นี่สภาพเบิ่งสภาพ ตีเทิร์นให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยนะครับรถไม่มีเล่มนะครับคันนี้ เพิ่นซื้อต่อมือมากคือกันนะครับบ่มีเล่ม เซลกาตีเทิร์นให้เพิ่นอยู่หนึ่งแสนกับสี่หมื่นบาทนะครับนี่ละสภาพนี่ละชั่วโมงก็น่าจะ ไปทางเขาแล้วล่ะเบิ่งทรง โอ้เพิ่นใส่หวีดพร้อมเด้นี่ <laughs> ชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมง ชั่วโมงอยู่ สามพันหกร้อยแปดชั่วโมงแต่ว่าน่าจะบ่แม่นดอก บ่นี่หนัง หนังแท้นะครับนี่ อาคันทาร่า <laughs> โอ้มาตรฐาน พ่นน้ำมัน ออกเบิดซุออกเบิดทุกหม่องที่มีหู กับกะ กะเพิ่น ใส่งานมาอ่าคุ้มแล้วล่ะหลายปีแล้วนะครับ แต่มาอยู่น้ำอ้ายเพิ่นนี่สิบกว่าปีแล้วว่าซั่น ก่อนหน้านั้นอีก นะครับ รถคันนี้ปีห้าสองห้าสามนะครับ ปีนี้ก็ปีหกแปดแล้วเนาะเป็นจังได โอ้ เขาท่าเขาท่านะครับเอา ประมาณนี้แหละตีเทิร์นให้เพิ่นแสนสี่ ครับค่างวดคันใหม่อยู่เก้าหมื่นหกนะครับแปดปีงวดหน่อยสองพัน เป็นตะยูเด้เงินเรา อยู่กลางทงอยู่ป่ายางเลย โอ้บรรยากาศ สุดยอดนะครับ คนสื่อนี่เพิ่นเป็นคนสุพรรณบุรีนะครับเพิ่นบอกไทยเด้พูดไทย <laughs> เพิ่นมาได้แฟนทั้งนี้นะครับทั้งอำเภอปทุมราช ครับเอาประมาณนี้ละ คลิปนี้บ่ยาวนะครับสั้นๆได้ใจความ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากตีเทิร์นนะครับ คันอยู่ใกล้ คันอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งได้นะครับถ้าอยู่ไกลก็ถ่ายรูปส่งมาถ่ายงามๆนะครับ สตาร์ทเครื่องเบิ่ง อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์มันงามบ่นะครับถ้ามันงามก็ราคาก็ได้หลาย มีเหลี่ยมบ่หรือบ่มีเหลี่ยมนะครับ <laughs> รับเทิร์นนะครับรับเทิร์นเก่าแลกใหม่บ่มีปัญหานะครับจังได้กับมาตรฐานของแถมบ่มีตัดสองรถพ่วงคือเก่าเบิด ครับ ผู้ผู้ซื้อเพิ่น อืมนี่ละ ประมาณนี้ละนะครับเอาจังพอกันไหมคลิปหน้า นะครับมืออื่นมืออื่นเซลกาส่งอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารขั้นที่ไปเทิร์นมือว่านนี่ละ ครับมือฮื้ออยู่อำเภอโพไซร้อยเอ็ด ครับของพี่เพิ่นก็น่าจะเป็นมือถัดไป นะครับมื้อนี้สิไปส่งประเมินไฟแนนซ์ก่อน <laughs> ครับเอาประมาณนี้ละ ครับพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ